สวัสดีครับพี่ที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระผงขุนแผนยอดขุนพลซุ้มเรื่อนแก้วของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะครับผมที่ลูกศิษย์ขออนุญาตสร้างถวายหลวงตาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับในปีเดียวกันนี้ พระพิมพ์ที่เป็นพระขุนแผนนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม รุ่นนะครับผมแล้วก็ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วก็สร้างในปีเดียวกันครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละพิมพ์ก็มีความแตกต่างพอที่จะสามารถแยกแยะออกจากกันได้นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ในเรื่องของพุทธลักษณะพระผงขุนแผนยอดขุนพลซุ้มเรื่อนแก้วของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนรุ่นนี้นะครับผมแบบพิมพ์ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ใน อี พี ก่อนนี้ผมได้นำเสนอพระผงขุนแผนของหลวงตามหาบัวที่ถอด รูปแบบนะครับผมมาจากพระกุ วัดใหญ่ชัยมงคลพระนครศรีอยุธยานะครับผมในพิมพ์ใหญ่นะครับส่วน พระขุนแผนยอดขุนพลซุ้มเรื่อนแก้วรุ่นนี้นะครับผมเรามองดูแล้วก็จะทราบได้เลยนะครับผมว่าเป็นแบบพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับพิมพ์อื่นๆนะครับ พุทธลักษณะก็จะเป็นรูป พระพุทธนะครับผมนั่งสมาธินะครับผมใน ใต้ซุ้มเรือนแก้วนะครับผมซุ้มเรือนแก้วก็จะมีฐานกลีบบัวห้ากลีบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมทั้งสองด้านเลยนะครับผมนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์หรือบัลลังก์ดอกบัวนะครับผมแล้วก็จะมีฐานขีด ฐานเขียง ความกว้างของฐานจะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมใต้ฐานจนถึงยอดปลายแหลมของซุ้มเรือนแก้วนี่ความสูง สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ เนื้อหามวลสารของรุ่นนี้ก็ คล้ายๆกับรุ่นที่ผ่านมานะครับผมก็คือดินจากร้อยโป่ง ผงว่านเกสรต่างๆผงพุทธคุณนะครับผมแล้วก็แร่ธาตุ ที่นำป่นผสมลงไปในเนื้อพระเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับด้านหลังนี่จะมีทั้งที่เป็นหลังเรียบหลังยันนะครับแล้วก็มีที่เป็นหลังรูปเหมือนของหลวงตานะครับอันนี้จะเป็นหลังยันนะครับผมจะเป็นยันองค์พระนะครับผมเป็นยันองค์พระหรือพระควัมปตินะครับผมด้านหลังนะครับตัวยันก็คืออิสวาสุนะครับ เป็นหัวใจรัตนตรัยแล้วก็เป็นอุณาโลม ชี้หางขึ้นนะครับผม นะฮะ มวลสารนี่จะเห็นได้ว่าจุดดำๆนะครับผมระยิบระยับอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นแร่นะครับผม ที่ เป็นความเป็นสิริมงคลนะครับผมมาบดผสมแล้วก็มี แร่เงินแร่ทองนะครับผมจากแม่น้ำนะครับเป็นความชุ่มเย็นแล้วก็ผงพุทธคุณต่างๆมวลสารหลักก็อย่างที่กราบเรียนนะครับผมก็คือดินจากโป่งต่างๆนะครับผมถึงร้อยโป่งนะครับผมเชื่อว่าดินจากโป่งนี่จะมีเทพรักษานะครับผม คนไทยก็จะมีคตินิยมความเชื่อนะครับผมเอาดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าช้าแต่ว่าในมวลสารของ พระขุนแผนรุ่นนี้นะครับผมนำดินมาจากร้อยโป่งนะครับผมจากสถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นมวลสารหลัก พระขอบพระที่บินแตกหักเนี่ยครับผมถ้าพิจารณาดีๆจะเห็น มวลสารต่างๆนะครับผมที่ไม่ ไม่ได้ผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับ วัสดุหลักอย่าง ดินโป่งนะครับผมเห็นไหมฮะเป็นสีน้ำตาลบ้างเป็นสีดำบ้างแล้วก็ มีความวาวในตัวนะครับผมจะมี เป็น ระยิบระยับอยู่เล็กๆนะครับผมที่เราพิจารณาเราเห็นว่า คล้ายๆกับโลหะนะครับ นี่ฮะนี่คือเป็นแร่ธาตุนะครับผมนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจริงๆแล้ว วัตถุมงคลของหลวงตามหาบัวในช่วงที่ องค์ท่านยังมี ความแข็งแรงอยู่นะครับผมท่านจะไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลใดๆเลยนะครับผมพอท่านอายุมากขึ้นนะครับผมลูกศิษย์ลูกหาก็ต่าง กราบขอเมตตาในเรื่องนี้นะครับผมท่านก็อนุเคราะห์ให้นะครับผมแม้จะไม่เป็นทางการแต่ว่าท่านก็ อธิษฐานจิตให้นะครับผมในแต่ละรุ่น เพราะฉะนั้นแล้วพอได้รับเมตตาอย่างนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ นำเอา สิ่งดีๆนะครับผมเพื่อที่จะให้เป็นของละเอียดนะครับผมในการ ถวายหลวงตาเพื่อที่จะ ให้หลวงตาได้ อธิษฐานจิตไว้เป็นของที่ระลึกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วของของหลวงตามหาบัวนี่ฮะวัตถุมงคลต่างๆนี่เรียกได้ว่าพุทธคุณ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเรียกว่าสูงเลยนะครับไม่ใช่ค่อนข้างครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า ปัจจัยหรือว่าถ้า ความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของ มูลค่าราคาในทางวัตถุเนี่ยถ้าเรา ไม่ ได้ติดยึดจนเกินไปนะครับผม วัตถุมงคลของพระในสายกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงตามหาบัวก็ถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมพุทธคุณเรียกได้ว่า ครอบจักรวาลนะครับผม แม้แต่ในกลุ่มการเมืองในกลุ่มอะไรฮะเวลามีการลอบสังหารลอบทำร้ายกันนะครับผมก็ ในตัวนะครับผมก็มักจะมีวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงตามหาบัวนะครับผมพกพาติดตัวเสมอนะครับผมเราเห็นถึงพุทธคุณตัวนี้ ชัดเจนที่สุดนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้ในคลิปหน้านะครับผมมีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงตามหาบัวก็จะนำมาเสนอเพื่อนๆพี่ๆอยู่เรื่อยๆสวัสดีครับ